สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะพาทุกท่านมาส่องดูเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันของเรานะครับเหรียญรุ่นนี้มีออกมาจำนวนมากครับแต่หลายท่านผมยังเชื่อว่าไม่เคยสังเกตสังการดูว่าเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นั้นจะมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมแพงพอสมควรครับยิ่งเจอมากยิ่งรวยมากนะครับในส่วนของเหรียญที่เราจะพูดถึงดังต่อไปนี้นะครับจึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมแบบนี้ครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆรู้ว่าเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นั้นมีราคาซื้อขายจริงนะครับเพราะฉะนั้นดูช้าๆเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับ นี่คือเหรียญห้าบาทปัจจุบันที่เราพบเจอกันนะฮะมีสองพศด้วยกันนะครับคือพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเป็นเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับด้านหน้านั้นก็จะมีในส่วนของพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบของเรานะครับฝั่งซ้ายมือจะเขียนคำว่ามหาวชิราลงกรณ์แล้วก็ฝั่งขวามือของท่านนั้นจะเขียนคำว่ารัชกาลที่สิบครับสองเหรียญนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันครับหากเป็นนักสะสมมืออาชีพนั้นก็จะเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าเหรียญไหนควรที่จะมีราคาซื้อขายนั่นเองนะครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้นั้นผลิตออกมาจำนวนมากครับการผลิตเหรียญนั้นนะครับต้องมีตราแม่พิมพ์นะครับแล้วก็นะฮะมีการปั๊มเหรียญนะครับออกมานะฮะแต่ละครั้งในการปั๊มนั้นนะครับประมาณนาทีหนึ่งเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ราวๆหลักแสนเหรียญเลยทีเดียวนะครับตามข้อมูลที่เราได้รับนะครับจึงทำให้เกิดนะฮะการปั๊มนั้นนะฮะมีโอกาสผิดพลาดกันได้นะครับเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านอย่างนี้ครับเหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามเหมือนเหรียญทั่วไปพอเราหมุนกลับมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นพระเศียรกลับนะครับที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมมีอยู่สองพศนะครับคือพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและก็สองพันห้าร้อยหกสิบสองนั่นเองหลายท่านยังไม่สังเกตนะครับเหรียญห้าบาทนะครับที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับองค์ปัจจุบันของเรานี้นะครับด้านหลังนี้จะเป็นในส่วนของตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะฮะพระปรมาภิไธยย่อบปรนะครับจะมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะฮะในรุ่นนี้ด้านล่างบอกราคาก็คือห้าบาทนั่นเองครับ เพื่อนๆครับหากท่านสังเกตดูให้ดีนะครับบางเหรียญนั้นจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ หลายคนไม่เข้าใจว่าเหรียญลักษณะแบบนี้ จะมีราคานะครับดูคลิปช้าๆนะครับอย่าเลื่อนคลิปนะครับดูดีๆนะครับมีหลายจุดให้เพื่อนๆดูนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆอย่าเลื่อนคลิปของ Siam Channel นะครับนี่ครับเห็นไหมครับบริเวณนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้ครับขอบนี่ฮะ นี่ฮะขอบเนี่ยด้านหน้าเห็นไหมครับ สังเกตดูสิครับ ขอบนี้คือขอบปกติใช่ไหมครับแม่พิมพ์นั้นพิมพ์ออกมาแบบปกติมีให้เห็นทั่วไปแต่ขอบลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ค่อยจะพบเจอเท่าไหร่นะครับสังเกตดูครับ นี่ครับหลายคนเข้าใจว่านะครับแบบนี้นั้นน่าจะโดนของแข็งหรือชำรุดมางั้นผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอ่าส่องให้เพื่อนๆชมช้าๆนิดนึงครับ นี่ฮะเราส่องไปแล้วครับ เกิดจากแม่พิมพ์ครับไม่ได้เกิดจากการกระแทกมาเห็นไหมครับ เป็นร่องรอยแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเกิดมาจากแม่พิมพ์เลยนะครับเราส่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจุดนี้นั้นเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแค่นี้เนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้หรอกนะครับว่าเป็นมาจากพิมพ์จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูครับ ด้านหลังครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับหลายท่านยังไม่สังเกตดูเหรียญลักษณะแบบนี้มีการเล่นหากันจริงนะครับเหรียญแบบนี้การันตีขั้นต่ำสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับ Siam Channel การันตีราคาให้สองร้อยบาทขึ้นไปเป็นยังไงล่ะครับดูแบบนี้นี่แทบจะดูไม่ออกผิวเผินแบบนี้ก็เหมือนเหรียญห้าบาททั่วไปเพื่อนๆก็เอาไปใช้นะฮะเอาไปซื้อของนะฮะก็จะมีราคาเพียงแค่ห้าบาทแต่ถ้าขายให้กลุ่มนักสะสมนั้นการันตีขั้นต่ำสองร้อยบาทขึ้นไปมาดูกันครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูเหรียญธรรมดาก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือเหรียญธรรมดาขอบธรรมดาทั่วไปที่เราพบเจอกัน นี่ครับเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ดูสวยงามแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะดูโดดเด่นแต่เหรียญนี้ครับนี่ฮะ ถ้าดูด้วยตาเปล่านั้นเพื่อนๆก็จะคิดว่าไปโดนของแข็งอะไรมาถูกไหมครับแต่เนี่ยผมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแม่พิมพ์หรือบล็อกครับ สังเกตดูครับ นี่ฮะผมส่องให้ดูนะเห็นไหมครับเลขห้านั้นจะโผล่ออกมาคล้ายๆว่าปั๊มซ้อนลงมาด้านล่างนะครับปั๊มพาดออกมาเห็นไหมครับ นี่ฮะ เลขห้านั้นจะขยับลงมาคำว่าบาทเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ตรงที่เป็นเนี่ยตรงล่างๆนี่นะฮะอยู่ด้านล่างนี่คือบอใบไม้นะครับเนี่ย ที่อยู่ข้างล่างของเลขห้าเนี่ยนะฮะเป็นเป็นหางของบอใบไม้นะครับนี่ฮะเป็นพื้นของบอใบไม้เห็นไหมครับ เนี่ยปั๊มพาดมาแบบนี้ครับแล้วดูไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดจากแม่พิมพ์นี่ดูง่ายมากครับเพื่อนๆครับมันจะเป็นร่องรอยที่ดูสวยงามมากๆครับจะไม่มีขูดขีดระวังนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ผมเตือนเพื่อนๆก่อน มีการปลอมแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าดูจุดไหนก่อนนะครับเพื่อนๆดูช้าๆนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับนี่คือมาจากแม่พิมพ์เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้จะพิมพ์ออกมาเห็นไหมฮะจะล้วนออกมาเลยเห็นไหมครับมันมีความหมายด้วยนะครับมีตัวเลขมีการอ่านด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ มีตัวเลขมองเห็นด้วยเห็นไหมครับ นี่ฮะของจริงจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นคำว่าพศนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง จะเป็นคำว่าพศนะครับตัวนี้นะ นะครับ แต่จะเป็น กลับกันเห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเลขหกนะฮะนะสองห้าหกหกหนึ่งนั่นนะแต่ว่าจะกลับกันเห็นไหมครับเลขหกจะกลับเห็นไหมฮะ นี่มาจากตราแม่พิมพ์ของจริงครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีราคานะนะครับมีราคานะฮะถ้าจุดเยอะขนาดนี้นะครับความหมายมันมีผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญที่มีราคานั้นที่ปั๊มพลาดปั๊มผิดก็แล้วแต่ เพื่อนๆครับสังเกตดูตรงนี้นะฮะเหรียญต้องมีความหมายครับต้องดูออกว่าเป็นเลขหกเลขสามเป็นพศเป็นประเทศไทย ต้องมีความหมายต้องดูออกนะฮะถ้าเป็นจุดเล็กๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่ออกนะครับก็จะทำให้ไม่มีราคานั่นเองเพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆหาเจอแบบนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับมีราคาแน่นอนนะครับเก็บเยอะรวยมากนะครับสังเกตดูนะครับว่าเหรียญที่ผมกำลังพูดถึงว่านะฮะที่บอกว่ามีการปลอมแปลงนั้นเราดูจุดไหนก่อนเพื่อนๆครับแน่นอนครับน้ำหนักเป็นสิ่งที่จำเป็น อันดับที่เราต้องดูก่อนถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่มีตราชั่งอยู่ในมือนั้นให้เพื่อนๆสังเกตดูขอบครับ เนี่ยขอบเนี่ยฮะ ตัวนี้ฮะสำคัญมากนะฮะถ้าเป็นเหรียญปลอมแปลงนี่ระวังครับเพื่อนๆนะฮะ ผมเจอนะครับที่ส่งมาให้ชมนะฮะเพื่อนๆส่งมาให้ชม ระวังนะฮะถ้าขอบตรงนี้เป็นสองชั้น ระวังนะฮะเพราะว่าอย่างนี้ทำไมล่ะครับทำไมผมถึงคิดว่าอย่างนั้นล่ะครับเพราะเหรียญเนี้ยเหรียญห้าบาทนี่นะฮะมันจะมีไส้ใน มันจะมีสังกะสีนี่อยู่สองข้าง มันสามารถเอาออกมาได้นะครับนี่สังกะสีเนี่ยสังกะสีแบบเนี้ยเอาออกมาได้เนี่ยนี่นี่เห็นไหมฮะ มันจะมีสองสองฝั่งเห็นไหมครับแต่เป็นแป้นสองแป้นเนี่ย ถ้าคนเขาชำนาญหน่อยเขาจะดึงไอ้นี่ออกมาแล้วเอาด้านหลังนี้กลับเข้าไปมันก็จะคล้ายๆกับเหรียญหลังแบบที่เรียกกันแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับเพื่อนๆดูก่อนอันดับแรกก็คือดูขอบก่อนนะครับดูขอบก่อนเนื่องจากเราไม่มีตราชั่งนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับมันมีราคาสูงครับมีการเล่นหากันกว้างขวางในกลุ่มนักสะสมแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องนะฮะระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะหากไปซื้อเข้ามาหลายคนเสียใจขายออกไม่ได้ก็มีนะครับบางคนก็บอกเป็นครูนะครับที่ส่งมาให้ Siam Channel ดูนะครับเราก็ให้คำปรึกษาเพื่อนๆไปนะครับหากครูบาอาจารย์ท่านใดมีข้อมูลและก็รายละเอียดที่ชัดเจนกว่า Siam Channel นะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหากท่านจะเมตตาโพสต์ใต้คลิปแบบสร้างสรรค์เพื่อเติมความรู้ให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับพบเจอเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นะครับอยากจะให้ทางช่อง Siam Channel ของเรานั้นประเมินราคาให้หรือจะมาสอบถามกันมาเป็นเพื่อนนักสะสมร่วมกันนะครับ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้กับเพื่อนๆครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับยิงเลยครับเพื่อนๆครับ และก็ขออนุญาตบอก ไอ ดี ไลน์ ครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ สี่ ครับ นี่คือ ไอ ดี ของเราครับที่เพื่อนๆสามารถส่งมาประเมินราคาหรือมาสอบถามให้เราก็ได้นะครับเหรียญไหนที่เราชอบเราก็จะซื้อของเพื่อนๆนะครับหากเหรียญไหนที่เราไม่ชอบหรือเราไม่รู้ราคาตลาดนั้นต้องใคร่ขออนุญาตนะฮะปฏิเสธและให้เพื่อนๆเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ